กลับมาที่เดิมปะเนี่ยโอ้ย อะ
แป๊บหนึ่ง
ฮ่าน่าเบื่อชิบหายไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ไป กูจะใช้เวลาหลังจากนี้ในการขุดประตูออกแล้วย้ายที่แม่งซะ ออกไปที่ไหนดีนะ
แล้ว บนเขา
สักที่เองเนาะไกลๆเลยเนาะ
อืม
ไม่เห็นกูเลย จะต้องหาตัวไป ที่มันตัวบัฟที่วัวเนี่ย ที่ต้องไปฆ่ามัน
ปราสาทเนเธอร์กูขอให้เจอเธอ กูไม่ไหวกูจะตายแล้วเหี้ย
เฮ้ย ABC มา
อืม
ไหนแล้วอ่ะ
คงไม่ใช่หรอกมั้งใช่ไหม คงไม่ใช่ที่ที่กูเคยมาหรอกใช่ไหม
กูแพ้กูว่าพันกันเลย
โอเค โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
กูไปดีเลย
เฮ้ย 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 เพื่อนเอ้ย
เจอแล้วเหรอ่ะ
เจอแล้ว
สวย
อ่า
ไปด้วย
ฮะ
แล้ว
ประธานเนเธอร์
เอ่อ ชิบหายแล้วเพื่อน
อะไรวะ
ชิบหายแล้วเพื่อน มาทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเราจะไป Nether กัน
อย่าพึ่ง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 กูไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวกู ใช่กูก็ยังไม่ได้กด warp เหมือนกัน เพราะว่าต้องกด TP ใหม่ หนึ่ง พอไปใช่ไหม
ไม่ได้ เฮียเกือบตายกันหมด
เราต้องออกจากที่นี่ก่อนเพราะ
เฮ้ยแต่คือ
ไป
ไหนวะ
โลกปกติ
เดี๋ยว จำทางไม่ได้แล้วอ่ะ หลัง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 
ไหนบ้า
นี่ไง มานี่ตามมา
เออไม่เอ็นชาเลย เอาชิบหายแล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
ไอ้บูมไม่เอากรอบมาเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ไม่บอกกูทำไมไอ้จะเป็นไหนเนี่ยบูม บูม ไอ้บูม
อยู่ไปรับ ลงมา เห็นยัง
อ่า
มานี่
เบอร์ดี้
มา
ก็เบอร์ดี้ อุ้ย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ของกินไก่ด้วย
เดี๋ยวพวกก่อนนะอะไรใส่เกาะ
จ้า แล้วก็จะมีพวกอ่อนที่ตายก่อนนะ แล้วเรื่องหลบหน่อย
ใหญ่เลย
ตามกูมา เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
ทางนู้นทางนู้นเอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น แล้วว่าตรงมาทางนี้
อุ้ยไม่มีทองเลย ไม่จะบูม
ทางมันคดเคี้ยวมากๆเลยนะเว้ยระวังด้วยนะ
ไม่รู้อะตายอยู่เนี่ย อุ้ย ที่ลาวา บูมจับได้
ไม่ถูกแล้วทางนี้แหละโอเค แต่
อุ้ยไอ้เหี้ยลาวา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งลงไปนะเอ้าไปไหนแล้วเอ้า
หายแล้วตาย ของหายเลยปะ
ไม่หายไม่หาย
นี่ไงพวกที่พึ่งแต่เกาะ
ไม่เกี่ยว ทาง
ทางมันส้นตีนจริงนะ
เดี๋ยวกันนะ
ไม่ใช่ทางที่กูมาทางแรกอะแต่มันก็ถูกทางอะ
อ๋อนี่ไง โอเคมันจะเรียบร้อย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 
ขอตังค์นะ
ไม่รอด เดี๋ยวไปใหม่
โอ้โหนี่ไงไอ้พวกพึ่งแต่เกาะอะไม่พึ่งฝีมือและพึ่งตัวเองเลยอะ
แม่กูรับตีนให้มึงไอ้สัตว์พูดเยอะจริงชิบหาย เฮ้ยระวังรูนะเว้ยกูจะต่อไปแล้วกัน
มาดูทาง เหี้ยบูมไงวะเนี่ย ไม่เห็นอะไรกันอะไรมาวะ
โอ้โห พ่อมึง ไอ้นี่อะเอา
บูมเลย
ดิ้นไปหายไปนานละ
ไอ้บูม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 เจอเบเลสละเจอเบเลสละ
เอาแม่งกูนั่งกูขอกินความเลือดก่อน
อยู่
เฮ้ยเราชาร์จธนูดีกว่าวะ กูอุตส่าห์ชาร์จธนูมา
อยู่ด้วยไหม
มึงยิงธนูใส่กูนี่
ไม่โดนเอ้า
โดนกูคนเดียวเลยไอ้ชิบหายโอ้โหโคตรเจ็บ
เหี้ยชิบหายแล้ว
แต่ไปไกลนี่
วางไปได้
อุ้ยเอฟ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  กูตีพิกแมน
ลาก่อนเพื่อน
ไปได้ไหม
ไอ้ชี้ชี้ชี้กูตายห่า
ช่วยมาพูดได้ไหม
ใจเย็นดิสตอนนี้พวกกูกำลัง เจอปัญหาส่วนตัวอยู่
คือทางไม่พูดนี้ คือไอ้กบทางหมดเลย รอ
ไอ้ชี้กับตายเจอพิกแมน แม่งเสือกขวางทางลูกธนูกู
ชิบหายกดผิด
ไปละ
ไอ้ชี้จะกดตัว F ทำไมวะ
เอาไปไหนก็ได้
มาแป๊บนึงขอ save ก่อน โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไป
เฮ้ยลาวาลาวาอ้า เดี๋ยวกูเช็คตัวนี้ก่อน
โอ้ย
ไม่รู้มั่วไอ้เหี้ยช่างแม่ง งั้นเดี๋ยวกูสำรวจนะกูได้นี่มาครบแล้วไอ้ blaze rod อะ กูจะไปสำรวจหาไอ้นี่ละ
นี่ถอยมา
โอ้ยเหี้ยอยู่นี่คอยหนัก ที่เอบอกอะ เออชาติมา โอ้โห
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ขนมปังถังขยะ
เชี่ยบอกนะว่ามันเป็นปราสาทที่มันไม่มีอะไรเลยนอกจาก blaze อะ
ต้องมีดิ ต้องมีกันเลย
ไม่มีอะไรเลยอะ <coughs> แยกกันหาแม่จะได้เจอเร็วเหมือนตอนหมู่บ้านอะ
อืม แล้วก็ได้ตายเร็วๆด้วย
กูไปไม่ได้ เอามา ปึ๊บ วางเข้าใจ ขอแค่ต้นเดียวใช่ไหม ที่มึงวางตรงนี้ยังอ่ะ
ฮะ
เจอไม่เจอต้นเดียวหรอกเว้ย
เจอ
ว่ากูเจอแล้ววะ
เจอแล้ววะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอให้เจอบันได
ไม่ใช่กูเจอแล้ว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 
โอเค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  ไม่เสียเปล่า เรามาไม่เสียเปล่า
เอามีไปเรื่อย
เพื่อโลกเพื่อโอ้ไม่ได้ อย่างน้อยเรามาไม่เสียเปล่าก็พอแล้วนะ
อุ้ยมีแสง เฮ้ยใครอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไม่ใช่กูอยู่ตรงใครเนี่ย
แล้วก็กูเอง
เจออันมาเรียบร้อยกูมีมาของกูแล้ว
เฮ้ยสิ่งอะไรอ่ะ
อันเดียว
ไม่อะไรอ่ะ
นะ
ชิบูนี่มันร้ายจริง
บอย
มันแค่เช้าเว้ย
ๆใช่
ต้องถ่าย
ไปละเพื่อน กูจะหากล่อง อ่ะ
มีใครเดินผ่านกูอะ
อุ้ย
ไม่มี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 
กูเปิดหมดแล้วไม่ได้แดกหรอกเปิดมาดิกูใจนี่เองแหละ
เกินโอ้ยเฮียเขาสตีนเลยสัตว์
โอ้ย เจอเลย
ไปเปิดกล่องเอฟเจออะไร
อ่ะไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
มึงเจออะไร
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย เออ เยอะกูเจอทองสามก้อนแค่นั้นเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรละ อย่างน้อยจะเจอ Nether wart ก็พอแล้วนะเราไม่ต้องการแค่นี้แหละไม่ต้องการเฮียอะไรอย่างอื่นละ
เฮ้ยกูทำพอแล้วเว้ยเฮ้ยยังไม่ทำอะไรก่อน เกือบตายแล้วเหลือคอเดียว หมูแตกไอ้เหี้ย
อืม
เดี๋ยว ชีวิตลำบากที่ไหน เดี๋ยวนี้ก็มาแล้วไป ปักไปเลยไหมเอฟ
ฮะ
อยู่ตรงนี้เหมือนกูจะตายแล้วไปเลย ไปไหนไม่ได้เลย
เร็วเร็วเร็ว เรากลับเลยก็ได้มั้งเนี่ยเราไม่มีอะไรต้องเอาแล้วอะ ได้ครบหมดแล้วอะ
ยังหากองอยู่
หมดแล้วมันภาษามันหมดแล้วมีแค่นั้นเล็กจะตายไม่ใช่เหรอ จะบอกว่าเจออีกอะเจออันไม้อีกเหรอ
หาอยู่
หมดแล้ว
นี่ไงในทวารที่ขุดแล้ววะ นี่ไงเจอกล่องอีกแล้ว เจออันมาอีกอัน
อะไรนะ
สวย
กูเจออันมาสองอันแล้ว
สวยมึงหาไปเลยกูกลับมาบ้านละ โอเคหรือว่าภารกิจ success นะครับเราปิด stream ตรงนี้แหละแล้วก็ <coughs> ไว้เจอกันตัดย้อนหลังกันนะ